เมฆขลาช็อป รับเติม Genshin Impact ราคาประหยัด ปลอดภัยไม่มี refund ทุกการเติมเงินมีใบเสร็จให้ รับรองหายห่วงเรื่อง refund ร้านเปิด 24 ชั่วโมงนะจ๊ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง HookhuuKGaming นะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึง Sponsor ก่อนนะครับ ใครสนใจอยากจะเติมเงินสามารถเติมที่ร้าน MekkArah Shop ได้นะครับ ร้านนี้ปลอดภัยไม่ต้องห่วงเรื่อง refund นะ เขาใช้ gift card เติม ฉะนั้นเขา refund คุณไม่ได้นะครับ ถ้าคุณ capture ว่าคุณ Subscribe ที่ช่อง HookhuuKGaming นะครับ คุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก 50 บาทสำหรับการเติมแพ็คเพชรแพ็คใหญ่ 1 แพ็คและก็ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ member ของช่องผมเปิดแล้วนะครับ ก็ไปสมัครกันได้นะครับ ทุกระดับสามารถเข้าถึงคอนเทนต์ได้เหมือนกันหมด แล้วก็ได้สติกเกอร์ใช้ตั้งแต่ระดับแรกซึ่งก็คือ 50 บาทเลยนะครับ ก็จะมี 50 100 300 แล้วก็ 1,000สำหรับสายเปย์นะครับ ก็เลือกได้ตามความสะดวกของคุณเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมจะแนะนำทีม 4 ดาวที่แนะนำให้เล่นแล้วก็สามารถใช้ใน Abyss ณปัจจุบันได้ดีมากๆนะครับ โดยที่ 4 ดาวทุกตัวเนี้ยมันไม่น่าจะหายากมากเกินไปนะครับ แล้วก็สำหรับการลงทุนทรัพยากรและของเนี่ยหลักๆ แล้วจะลงแค่ 2 ตัวละครเท่านั้นเองนะครับ โดยอันนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็นหลาย EP นะครับ ผมจะจัดเป็นปาร์ตี้แบบสำเร็จแล้วมาให้เลย แล้วก็จะมีgameplay ตอนนำไปใช้ลงใน Abyss ให้ดูด้วยนะครับ ซึ่งก็ทุกปาร์ตี้นะครับจะการันตีว่าสามารถไปร่วมกับตี้ 4 ดาวตี้อื่นแล้วจบ Abyss ชั้น 12 ดาวครบได้นะครับ หมายความว่าอย่างตี้เนี้ยพอไปรวมกับตี้ของ EP 2 เนี่ย ซึ่งเดี๋ยวตี้ EP 2 ก็จะตามมานะ ก็จะสามารถจบดาวชั้น Abyss ชั้น 12 นะได้จนครบเลยนะครับ โอเค ส่วนแนวทางการเริ่มของคลิปนี้เนี่ยจะเริ่มด้วยการพูดถึงปาร์ตี้ก่อนแล้วก็condition ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปพูดถึงว่ามัน combination กันยังไงพร้อมกับ gameplay ให้คุณดูในแต่ละชั้นนะครับ ก็คือ 12 1 12 2 12 3 นะครับ โดยปาร์ตี้นี้แนะนำให้อยู่ครึ่งบนนะครับ ไม่ใช่ครึ่งล่างเนาะสำหรับ Abyss นะปัจจุบันหรือ Abyss Patch 1.6 นะครับ พร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราดู condition กันเลยครับ โอเคครับสำหรับ condition นะครับก็จะเป็น Bennett DPS หลักนะครับ แล้วก็จะมี chongyun มีหน้าที่แค่กดเปลี่ยนให้การโจมตีเราเป็นน้ำแข็งเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จะมี xingqiu ก็มีหน้าที่แค่แปะสถานะน้ำจากสกิล E แล้วก็สกิล ulti นะครับ โดยตัว xingqiu เนี่ยจะต้องมีการลงทรัพยากรนิดนึงคือทำให้ Energy Recharge สูงๆนะครับ ก็ของผมเนี่ยใช้เป็นแค่ Favonius เท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ใช้ตัว Sacrificial เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นของ ID ฟรีครับ หมายถึงว่าตัว 4 ดาวล้วนนะ ฉะนั้นมันควรจะใช้แค่ Favonius ก็เพียงพอแล้วไม่จำเป็นต้องไปขนาด Sacrificial อะไรแบบนี้นะ บวกกับมันทำให้ frame ในการที่จะต้องมานั่งกดสกิลของน้องลดลงด้วยนะครับ ก็แนะนำ Favonius ใช้ได้นะครับ ในกรณีที่ต้องการแปะแค่สารธาตุแล้วก็อย่าง Bennett เนี่ยมันกด E ได้ถี่ฉะนั้นมันจะมี energy โผล่เข้าตี้มาตลอดเยอะอยู่แล้วนะครับ 2ตัวนี้ก็คือ chongyun นะครับแล้วก็ xingqiu ไม่จำเป็นต้องลงทรัพยากรอะไรเลยนะครับ chongyun ไม่เอาอะไรเลยที่ผมเอาไปเนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยคุณเห็นเนี่ย stat เนี่ยอย่างนี้เลยนะที่ผมเอาลงไปเนี่ยนะครับผมกดแค่ E จริงๆนะครับ แล้วก็ตัว xingqiu ขอแค่มี Energy Recharge ได้เยอะอย่างกรณีผมเนี่ยมี 187.6% นะครับแล้วก็มันได้เพราะว่า Bennett ผมอะกด E บ่อยอยู่แล้วนะครับมันเลยทำให้ xingqiu มี Energy เพียงพอที่จะใช้งานตลอดนะครับเพราะว่าเรากด skill E บ่อยมากไงเนาะ ส่วนตัวที่คุณจะต้องลงทรัพยากรนะครับจะมีทั้งหมด2ตัวคือ1นะครับ Bennett นะซึ่งเป็น DPS หลักของคุณนะครับก็ให้ลงทรัพยากรไปเท่าที่ได้ก็แล้วกันครับส่วนอาวุธก็แนะนำเป็นดาบม่วงนะครับส่วนตัวเนี่ยผมใช้ดาบม่วงนะมันได้ทั้ง Recharge นะครับได้ Base Attack ที่ค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็ทำให้ Skill E คุณเนี่ยแรงขึ้นเป็น 32% ซึ่งตรงนี้นะเป็น Pyro Damage Bonus นะครับแล้วก็ทำให้ Elemental Skill ของคุณเนี่ยมีโอกาสติด crit เพิ่มขึ้นอีก 12% นะครับ ส่วน Artifact ผมใส่ประมาณนี้นะฮะ ก็คือ Crit Rate 36 Crit Damage 189.1 ซึ่งเดี๋ยวพอมันรวมกันกับ Crit Rate ของตัวดาบพอมันรวมกับ Crit Rate ของตัวดาบเนี่ย คุณก็จะได้ Crit Rate เพิ่มขึ้นเป็น 48.5% ซึ่งผมมองว่ามันโอเคแล้วแหละนะ ในส่วนตัวผมก็โอเค ก็เล่นประมาณนี้ไป เนื่องด้วยของผมมีประมาณนี้แหละนะครับ มันก็เลยเป็นประมาณนี้ มันโยกมานั่นแหละ มันโยกมานะครับ ก็ talent ผมอัพแค่ E กับ Q นะครับ normal ไม่ต้องอัพเนาะ เรา normal เพื่อให้ monster ติดสถานะน้ำแข็งหรือติด frozen เพราะมันมีดาบ xingqiu ด้วยเฉยๆนะครับ ต่อไปตัวหนึ่งที่คุณจะต้องใช้ทำ damage เหมือนกันคือน้องหมีหรือ xiangling นะครับ xiangling เนี่ยก็หลักๆEM ผมมันเยอะเพราะว่าผมใส่ Dragon Bane นะครับ แล้วก็ Artifact เนี่ยผมไม่ได้ใส่สีไฟด้วย Artifact ผมใส่เป็น 2 ไฟ 2 Wanderer นะครับ เหตุผลเพราะว่าไม่มีของ <laughs> ก็เลยยำมาแบบนี้นะครับ จริงๆก็ถ้าเลือกได้ก็สีไฟดีกว่า หรือจะเป็น 2 ไฟ 2 กลาอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่เพราะว่าที่ 2 ที่ผมนำไปอัดด้วยกันเนี่ยมันใช้ Gladiator นะครับ ผมก็เลยโอเคงั้นแกะ Wanderer ของการหวีมาแล้วกัน <laughs> ยำเละเทะเลยคุณดู EM สิ <laughs> EM 389อ่ะ อันนี้ไม่ดีนะครับ ถ้ามาเล่นสาย Vaporize กับสาย melt เนี่ย อันนี้ถือว่าติด dim นะครับหมายถึงติด dim ของ EM นะ ผมเคยพูดถึง EM เคยพูดถึงเรื่อง diminishing return ไปแล้วนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีแค่ crit rate คือหลัง 100 ไปติด dim นะครับ แล้วก็ EM ที่เป็นของ Vaporize กับ melt เนี่ยติด dim ส่วนที่เหลือเนี่ยไม่มี dim เลยนะครับ เพราะคุณอัพเท่าไหร่คุณได้เท่านั้นนะ แค่ balance มันไม่ดีเฉยๆเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่าเป็นเนี่ยผมไม่ได้มี attack สูงเลยครับ แต่ว่ามันจะแรงก็มาจากการกด ulti ส่วน xiangling ผมที่ให้มี EM สูงแล้วมี attack ไม่เยอะก็เพราะว่าสุดท้ายแล้ว xiangling เองเนี่ยก็จะสามารถทำ damage ได้สูงจาก ulti ของ Bennett ที่เพิ่ม attack ให้อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้อง focusing ที่ attack มากก็ได้ครับเนาะ ตามที่ผมแนะนำไปก็คือให้คุณหา EM หา crit damage ดีกว่า จริงๆ Bennett ผมไม่ได้ของดีเลยนะ ถ้าคุณ balance artifact ดีๆเนี่ยคุณสามารถทำ EM ได้สักประมาณ 150 160 แล้วก็ crit damage เหลือสัก 140 อย่างเงี้ยหรือ 150 เนี่ยแรงกว่าในคลิปที่กำลังจะขึ้นต่อไปนี้แน่นอนครับ สรุปง่ายๆคือ chongyun มีหน้าที่แค่กด E แล้วไม่ตายนะครับ xingqiu มีหน้าที่ EQ ตลอดเวลานะครับแล้วก็ Bennett มีหน้าที่โจมตีเป็นหลักส่วน xiangling แค่สลับมาเสกหมีกับกด ulti เท่านั้นเองนะครับซึ่ง xiangling ผมไม่ได้มี recharge เยอะนะครับมีแค่ 28.5% แต่ว่ามีใช้งานเกือบจะตลอดเวลาด้วยความที่ Bennett มันกด E บ่อยเนาะแล้วก็ตัว xingqiu มันก็ใช้ Favonius ด้วยฉะนั้นมันก็จะมี particle ขาวเข้ามาอีกนิดนึง โดยรวมแล้ว xiangling ผมไม่ขาดเลยนะครับ ตอนตีกับ Abyss Vector เนี่ยก็ไม่มีปัญหาเรื่อง Energy เหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวคุณจะเห็นในต่อไปแล้วกันเนาะโอเคสำหรับ Condition เนี่ยเรียบร้อยนะครับ Bennett ใส่4ไฟนะ ย้ำอีกทีนะ Bennett ใส่4ไฟนะครับ ห้ามใส่เซตอื่นนะ เพราะคุณกด E บ่อยมากอยู่แล้ว และกดได้ทุกวิกว่าๆเพราะว่าถ้าคุณอยู่ในสกิล E ของ chongyun คุณจะ E ได้ถี่ขึ้นนั่นเองนะครับ ฉะนั้นคุณควรใส่4ไฟในทุกกรณีนะครับผมโอเค เดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปอธิบายทีละชั้นทีละคลิปกันเลยครับไปโอเคสำหรับชั้นแรกนะครับ วิธีการเล่นก็คือพยายามเล่น xingqiu ก่อนนะ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการ damage จาก xingqiu เนาะเราต้องการแค่8สถานะธาตุนะครับหลังจากนั้นเราก็ Bennett มากด ulti แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตัวอะไรก็ตามที่เราใช้ทำ damage ซึ่งก็คือในกรณีนี้คือ xiangling เนาะก็เอามากด ulti ได้เลยแล้วก็ Bennett เนี่ยตีเพื่อแปะสถานะน้ำแข็งนะครับแล้วก็คุณจะเห็นว่าบางครั้งมันก็ยังคงติด frozen ติด vaporize นะครับไม่ต้องสนใจเอาเป็นว่าถ้ายังมีดาบของ xingqiu อยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น ulti ของ xiangling หรือสกิลโจมตีสกิล E ของ Bennett เนี่ยจะไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ มันไม่ใช่ปัญหานะครับ มันสามารถเล่นคู่กันได้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเร็วแล้วก็สะใจและ damage แรงมากนะครับ หลังจากที่ ulti ของ Bennett มันหมดระยะเวลาไปเนี่ย มันจะยังคงมี damage bonus buff ให้เราอยู่อีกแป๊บหนึ่งนะครับ ย้ำว่าแป๊บหนึ่งเท่านั้นนะ ฉะนั้นก็ตามนั้นถ้าเราต้องเล่นนอกวงนะครับ ให้เรา กดวิ่งเข้ามาในวงก่อนแล้วก็ค่อยกลับออกไปนอกวงใหม่นะครับ โอเคสำหรับห้องที่ 2 มาถึงคุณวิ่งไปทางขวามือก่อนเลยครับ หลังจากนั้นก็ให้เริ่มจากตรงนี้ฮะ เพราะว่าตัว monster เนี่ยมันจะมารวมตัวกันเองนะครับ มันจะมีแค่นิดหน่อยที่มันไม่มารวมนะ ดีกว่าวิ่งตรงนะ ผมได้ทำการ test แล้วนะครับ เล่นแบบนี้ดีกว่ากันนะ ulti xiangling ครับ พยายามเก็บไว้ใช้ในช่วงที่คุณแบบจำได้ว่า monster เนี่ยมันใกล้จะ buff ตัวเองจากฟลอร์ของชั้นนะด้วยสถานะน้ำแข็งนะครับ คือเราต้องการให้มันล้างสถานะน้ำแข็งออกจากตัวมอนที่มันได้จาก buff ของห้องนั่นแหละสำคัญนะครับ อันนี้เนี่ยคุณก็ต้องดูเวลาไว้กันนิดหนึ่งนะครับ จดไว้ก็ได้นะครับ มัน buff เวลาเดิมตลอดแหละนะครับ พยายามใช้ ulti xiangling ตอนนั้นแหละนะครับเหตุผลเพราะว่า ถ้าเกิดบอลมันยังมี buff อยู่เนี่ยคุณจะตีมันไม่ค่อยเข้านะครับ พอเข้า phase 2วิ่งมาแล้วก็ตีน้องซีซินเมดน้ำแข็งก่อนเลยครับ อันนี้คืออภิมหาโคตระสำคัญนะครับ เพราะว่าไอ้ซีซินเมดน้ำแข็งเนี่ยมันเอาตรงๆมันน่ารำคาญมากเลยนะ ถ้าเกิดว่ามันเสกโล่แล้วเนี่ยคุณต้องดูนิดนึงครับว่าเฮ้ย ulti ของ xiangling คุณเนี่ยเคลียร์ลูกมันเสร็จหรือยัง สังเกตได้ง่ายคือถ้าเคลียร์ลูกของซีซิเมนน้ำแข็งเสร็จแล้วเนี่ยพอมันโดนไฟใส่ barrier มันนะครับต่อให้ barrier มันเลือดเต็มนะครับแค่ฮิตเดียวคือ barrier มันจะแตกไปเลยนะถ้าในกรณีนี้เนี่ยหมายความว่าลูกมันตายหมดแล้วคุณซัดมันได้เลยครับแต่ถ้ายังก็คุณไปตีตัวอื่นระหว่างรอก็ได้ครับรอให้ ulti ของ xiangling มันทำงานฆ่าพวกลูกเล็กเด็กแดงไปเองเนาะ แค่นั้นฮะ แล้วก็คุณก็ไปตีตัวอื่นได้เลยนะครับสำคัญคือไม่ต้องงกเรื่อง ulti มากครับ เพราะว่าตี้เนี้ยมันมีเป็นตี้ที่ได้ generate particle เยอะนะครับ เพราะว่าไม่เนี่ยมันกด E บ่อยมากครับ ฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ มี energy ใช้ตลอดเวลาแน่นอนฮะ ต่อไปนะครับชั้นสุดท้ายครับสำหรับชั้นสุดท้ายเนี่ยก็แนะนำให้เริ่มที่ตัวไฟก่อนครับเอา xingqiu มากดให้เรียบร้อยนะครับแล้วคุณก็บรรเลงกดทุกอย่างซัดได้เลยครับเดี๋ยวตัวน้ำแข็งมันตามมาเองครับคุณก็ซัดไปเลยครับพยายามเล็งๆให้แบบมันมีโอกาสจะไปโดนตัวน้ำด้วยอะไรแบบนี้นะฮะหลังจากนั้นก็ให้เอา ulti xiangling คอยช่วยกวาดนะครับสำคัญเนาะสำคัญนะครับเพราะ ulti xiangling เนี่ยพอกดไปแล้วนะครับคุณก็แค่ขอให้ตัวคุณอยู่ในระยะที่ใกล้ๆกันก็พอครับเดี๋ยว ulti xiangling มันจะเคลียร์โล่ของตัว Abyss Mage น้ำเองนะครับบวกกับ skill เราเนี่ยหลายๆ skill มันมี AOE พอสมควรครับฉะนั้นไม่ต้องโฟกัสที่ตัว Abyss Mage มากครับโฟกัสที่ตัว Abyss Lector ได้เลยนะครับไม่ต้องโฟกัสมากนะแต่ถ้าเกิดเห็นมันกำลังจะแปลงร่างอะไรอย่างเงี้ยคุณก็แบบนิดนึงแล้วกันนะให้เกียรติเขานิดนึงเขาแบบจะแปลงร่างแล้วอะไรแบบนี้นะครับคุณจะเห็นว่าเวลาผมโดนมันดูด energy ไปเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าแค่แป๊บเดียวมันก็สามารถได้ energy คืนมาแล้วอะเพราะว่าเราเล่นตีที่มันกด E บ่อยมากนะครับมันก็จะชิวๆหน่อยนึงนะครับ ทีนี้ตอนจะตีเลือดเหล่า2เลกเตอร์เนี่ยกดให้หมดทุกอย่างนะครับทั้ง ulti xiangling ulti chongyun E chongyun ถ้ากด E chongyun แล้วนะครับเราเอาตัว Bennett เป็นคนตีธรรมดาด้วยนะจะได้สลับอาการกด E นะครับแป๊บเดียวแตกแล้วครับอย่างที่คุณเห็นแล้วแป๊บเดียวแตกแล้วจริงๆโอเคสำหรับ gameplay ก็จบไปแล้วนะครับทีนี้เรามาพูดอธิบายสรุปกันคร่าวๆให้ดูตอนจบกันแล้วกันเนาะว่าตีนี้เนี่ยข้อดีข้อเสียมันคืออะไรนะครับข้อดีคือ Abyss ณปัจจุบันมัน buff เป็นน้ำแข็งครับที่ชั้น2 xiangling สามารถล้าง buff ได้ดีมากครับข้อเสียคือมันไม่สามารถใส่ตัวรวบ monster มาได้ครับเพราะว่าตี้มันเต็มแล้วครับถ้าเกิดคุณใส่มามันเหมือนจะ work แต่มันไม่ work นะครับเพราะคุณต้องการ xiangling อยู่ดีนะครับแล้วก็ chongyun กับ xingqiu เนี่ยมันค่อนข้างจะ make sure ว่าบางครั้งแทนที่มอนจะติดแค่ Vaporize กลายเป็นติด Melt แทนซึ่ง damage มันต่างเยอะ ต่างเยอะมากนะครับ ต่างแค่ไหนโอเค ในกรณีของ xiangling นะครับผมมี EM ที่ 389 ใช่ไหมคุณจะเห็นว่ามันทำปฏิกิริยา Vaporize กับ Melt ได้แรงขึ้นที่ 60.4% นะครับซึ่งคิดจาก base เนาะถ้าเกิดเป็นกรณีของ Vaporize เนี่ย base มันอยู่ที่ 150% นะครับ 60% ของ 150% ก็เท่ากับ 90% ถูกไหมครับกลายเป็น 240% ครับแต่ในกรณีของ Melt ครับ base มันอยู่ที่ 200 ครับถ้าคุณบวก60 ก็เท่ากับบวก120 กลายเป็น 320% นะครับโอเคต่างยัง <laughs> ต่างมากเลยเนาะนะครับแล้วก็คุณได้ Attack มาจาก Bennett อยู่แล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ย xiangling OP มากๆเลยนะครับก็หลักๆคือคุณแค่พยายามเลือกโฟกัสตัวละครตัวใดตัวหนึ่งตัวนั้นๆเนี่ยให้ติด Frozen ซึ่งก็คือจะติดจากการที่น้ำของ xingqiu มันแปะแล้วก็ตัวคุณตีเป็นน้ำแข็งครับในกรณีนี้เนี่ย Bennett C6 จะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับมันจะเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าการโจมตีคุณเปลี่ยนเป็นไฟนะฮะคุณอาจจะให้ตัว xiangling เป็นคนตีแทน Bennett ไปเลยยังได้เลยนะครับในกรณีแบบนั้นนะเพราะสุดท้ายแล้วคุณลงของแค่ xiangling คนเดียวพออะไรแบบนี้แต่ส่วนตัวผมเฉยๆนะผมมองว่าถ้าไม่ปลด C เนี่ยมันเอื้อเฟื้อในหลายๆเรื่องมากกว่านะครับเพราะว่ามันสามารถแข็ง position มอนแล้วก็กด E กด Q ได้โดยที่ make sure ว่ามอนสามารถติด Frozen แน่ๆนะครับซึ่ง Frozen เนี่ยก็จะเห็นว่ามันแรงกว่ากันเยอะมากจากเปอร์เซ็นต์ที่ผมได้อธิบายให้ฟังเมื่อกี้นี้เนาะ แนะนำนะครับตี้นี้ใช้ได้ดีมากนะครับ แล้วก็ในคลิปเนี้ยมันจะมีครึ่งล่างเป็นอีกปาร์ตี้หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะออกใน EP ต่อไปนะครับ จะเป็นครึ่งล่างเนาะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับ ตี้นี้ทั้งบนและล่างเล่นด้วยกันพร้อมกันจบดาวครบได้นะครับ จะมีห้องชั้น 3 ที่ยากหน่อยนะครับ เพราะว่า 1 ผมไม่ได้เก็บ Energy อะไรมาเลยนะครับ ผมก็เลยจะต้องมานั่งเก็บ Energy ในฟลอร์อย่างที่คุณเห็นนั่นแหละเนาะเพราะว่าผม <laughs> อยากให้มันจบๆผ่านๆเร็วๆไปเลยแบบนี้ผมบอกเลยห้อง3อ่ะไม่ใช่รีรอบเดียวรีหลายรอบนะครับ เพื่อหากลไกที่เหมาะสมแล้วก็คุณควรเริ่มจากตรงไหนมากกว่ากันอะไรแบบนี้นะฮะถ้าคุณทำได้ประมาณแบบผมเนี่ยแล้วก็ step ประมาณใกล้ๆกันเนี่ยก็จบได้ครับดาวครบได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ที่อีกตี้หนึ่งเนี่ยจะดูยากกว่าตรงนี้ซะหน่อยด้วยยากกว่าในเรื่องของเวลานะครับ ไม่ได้ยากกว่าในเรื่องอื่น ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครอยากได้อะไร ลง detail อะไรเนี่ยก็บอกผมไม่ได้นะครับ ถ้าทำให้ได้จะทำให้ส่วน Guide เจาะลึกตัวละครเนี่ยของปาร์ตี้นี้นะครับจะไม่มีแค่ chongyun นะครับ ที่เหลือผมทำไว้หมดแล้วข้อควรรู้เนาะเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ด้วยละกันนะฮะจะมี Bennett มี xiangling มี xingqiu ทำแล้วนะครับ แต่ว่า chongyun ผมยังไม่ได้ทำนะครับ ผมยังหาจุดลงตัว sweet spot ของ chongyun ในการเป็น DPS หลักไม่ได้นะครับ ก็เลยยังไม่ได้เอาลงมานะครับไม่อยากทำลวกๆแบบไม่มีประสิทธิภาพแล้วก็มาลงนะ เดี๋ยวรอก่อนละกันนะครับ จากที่ test เนี่ยสาย EM มันก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้น สาย attack ก็ยังไม่ดีขนาดนั้น ลอง mix มามันก็ใช้คำว่าพอได้แล้วกัน แต่ว่าคุณไม่สามารถตั้งใจหรือจงใจให้มันติด melt ในครั้งใหญ่ๆอาทิเช่น ที่สุดท้ายของการโจมตีของ chongyun เองเนี่ยค่อนข้างควบคุมค่อนข้างยากครับ ยกเว้นว่าคุณจะมี xiangling อยู่ในตี้นะ แต่การที่คุณจะโจมตีไปถึง moveset สุดท้ายมันก็ยากนะครับ ฉะนั้นก็รอก่อนนะครับ chongyun ยังอยู่ในช่วงที่ คิดวิเคราะห์อยู่นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ วันต่อไปก็จะเป็นของตี้ต่อไปเลยนะ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย